เรามาพบกับผม Toze Channel ต่อในช่วง ที่เท่าไหร่นะห้าเลยใช่ไหมอ่าของ พัทยา Special นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ เค เอฟ ซี บอกว่ามา เค เอฟ ซี ทำไม ผมอยู่ที่ เค เอฟ ซี สาขา เซ็นทรัล เฟสติวัล พัทยาบีชนะครับ ก็นี่ครับเป็น นี่ร้าน ก็เมนูก็เป็นเมนูปกติครับ ไม่มีอะไรพิเศษ แต่สิ่งที่พิเศษคือมันมีวิวทะเลครับ สามารถดูวิวได้แบบกว้างไกลมากๆ นี่ครับ ออกทางนี้ครับ โอ้โห เราก็เดินเข้าย้อนไปด้านนู้นเนาะสรุปประตูมาอยู่ด้านนี้ นะครับ เป็น เค เอฟ ซี ที่สามารถมองเห็นวิวได้ค่อนข้างจะกว้างไกลมากๆนะครับ นี่ครับ ผมสามารถมองวิวทะลุช่องได้เลยนะเนี่ย นะครับ โอ้โห สวยมากๆนั้นเห็นตรงแหลมมารีไฮใช่ไหมอ่านี่ภูเขาอะไรเงี้ยเนาะสวยๆนะครับ แล้วก็ยังทะลุมาด้านนี้ได้ด้วย นะครับ นะครับผม นะครับ ก็อันนี้ก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับ ว่าสวยขนาดไหน นะครับ สวยงามมากๆ เหมือนมีคนเล่นเซิร์ฟ <laughs> เล่นนี่ครับ วนเรืออยู่นี่โอ้โห สวยจริงสวยจริง นะครับ แล้วตรงนั้นก็เป็นวิวเมืองนะครับ โอ้โห เห็นโรงแรม สูงๆนั้นน่าจะเป็นออดีสยามแอร์สยามนะ ตรงนั้นนะกลางๆน้ำเงินน้ำเงินเนาะอันนี้สูงๆนะครับ ผมไม่รู้โรงแรมอะไรเหมือนกันนะครับ ตรงนั้นโรงแรมเยอะมากเป็นโซนพัทยาเหนือนะครับ หาดวงอมาตย์นาเกลืออะไรอย่างนี้เนาะ โอ้สวยมากๆนะครับ ถ้ามีโอกาสลองแวะมาสาขานี้ดูครับรับรองว่าคุณชอบแน่ แล้วพบกับผมต่อช่วงหน้านะครับ ไปที่ไหนว่ากันอีกทีช่วงนี้มาก่อนสักครู่นึงครับ